ยำขนมจีนค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิยำขนมจีนนะคะ ก็มีพริกป่นค่ะ ข้าวคั่ว ปลาร้านะคะ น้ำปลาค่ะ อันนี้เครื่องปรุงเด้อค่ะเด้อ น้ำปลาแล้ว จากนั้นก็ใส่น้ำบักนาวนะคะ น้ำบักนาว ผงนัวนะคะ ผงนัวใส่หน่อยก็ได้ ใส่หลายก็ได้ตามชอบจ้า ใส่น้ำตาลนิดหน่อยจ้าเพื่อนๆ จากนั้นก็ใส่ปลาทูทอดค่ะ คนโคเล่โคเล่โคเล่เลยค่ะ คนให้เข้ากัน ใส่หอมซอยค่ะ พริกซอยหอมซอยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เครื่องเคียงผักเนาะ จากนั้นก็ใส่ขนมเส้นเฮาลงไปเลยค่ะ กะเอาเด้อค่ะ ขนมจีนกะเอาเลย แล้วก็คนค่ะ บัดทีนี้คน โคเล่โคเล่โคเล่ไปเลยค่ะ คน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 นะคะ คนไปเรื่อยๆ เลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า คนไปชิมไป คนไปชิมไป ปรุงรสตามใจฉันนะคะ ชอบรสแบบใดปรุงได้เลยนะคะ ชอบนัว ชอบเปรี้ยวหวาน อะไรได้หมดนะคะ เราทำกินเองเนาะ แล้วก็ชิมรสปรุงรสนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำขนมจีนแซ่บๆ ค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะเพื่อนๆ เฮ็ดง่ายๆ ค่ะ เฮ็ดกินเองอยู่บ้านนะคะ แซ่บๆ เลยค่ะ